ทั้งการเดินทาง
จังหวัดตรังเชิญชวนร่วมกิจกรรมหลากหลาย ที่ทางจังหวัดและทุกหน่วยงานในพื้นที่ ประสานความร่วมมือต้อนรับนักท่องเที่ยว พบกับสีสันเมืองตรัง ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2559 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายเดชรัตน์ สิมสิริ นายพิชัยมนสุด ประธานหอการค้าจังหวัดตรัง นายเจริญสุขแซ่อุ่ง รองประธานหอการค้า และนางสาวกรุณาเดชาติวงศ์ณอยุธยา ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง ให้รายละเอียดถึงกิจกรรมที่น่าเที่ยวตลอดทั้ง2เดือน เริ่มจากกิจกรรมแรกในงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรครั้งที่ 20 ต้อนรับเดือนแห่งความรัก และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับนานาชาติ และเผยแพร่พิธีแต่งงานแบบไทย ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วโลก โดยคู่บ่าวสาว 20 คู่ จะดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำด้วยความลึก 18 เมตร ณ เกาะแหวน ประกอบพิธีรดทรายสัง และจดทะเบียนสมรสใต้ทะเล และปีนี้มีความพิเศษยิ่ง ด้วยการนำโบกี้รถไฟจำนวน 20 ตู้ พร้อมหัวรถจักรหมายเลขรถ 666 ที่ปลดประจำการ มาจัดทำเป็นสถานีรถไฟอันดามันใต้น้ำ เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ และลดผลกระทบจากการท่องเที่ยวดำน้ำตามแนวปะการัง ด้วยความร่วมมือกันของชาวตรังทั้งจังหวัดที่พร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ยังเตรียมงานประเพณีและวัฒนธรรมการแต่งงานให้คู่บ่าวสาว เรียนรู้ประสบการณ์ทำขนมต้นตำรับของเมืองตรัง พร้อมเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อาทิ ภาพวาดสามมิติ ตึกชิโนโปรตุกีส และงานเลี้ยงรองรับสุดประทับใจ ในระหว่างวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์นี้ อีกหนึ่งงานต่อเนื่องกันมาวันที่ 19 มีนาคม กับคอนเสิร์ตใต้แสงดาวเท้าเหยียบทราย ตรัง Music Festival การกลับมาอีกครั้งของเทศกาลดนตรีที่ได้รับการชื่นชมว่าดีที่สุดสนุกที่สุด และมี location ที่สวยที่สุดในภาคใต้ โดยมีเสียงเรียกร้องมากมายจากนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการแสดงดนตรีให้จัดคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่มาของการกลับมาอีกครั้งของมหกรรมดนตรีสุดชิค หลากหลายอารมณ์ในบรรยากาศริมทะเลสุดแสนโรแมนติก ณ ชายหาดสำราญจังหวัดตรัง ทั้งบทเพลงรักหวานฉ่ำ เพลงชิลฟังสบาย เพลงสนุกสนาน รวมทั้งเพลงมันสุดเหวี่ยงครบทุกอารมณ์ ตั้งแต่ช่วงเย็นยาวต่อเนื่องไปจนถึงหลังเที่ยงคืน จากศิลปินคุณภาพคับเวที อาทิ สแตม โจอี้บอย สิงห์เหนือเสือใต้ ดีเจสไปด้าบังกี้ สล็อตแมชชีน และคิวฟลัว ต่อด้วยกิจกรรมการประกวดถ่ายภาพ เพื่อโปรโมทแหล่งท่องเที่ยว ให้เป็น unseen ทางทะเลแห่งใหม่ของจังหวัดตรัง ยกให้เป็นเดือนแห่งการถ่ายภาพ 6 มหัศจรรย์สันหลังมังกร ชิงเงินรางวัลกว่า 40,000 บาท ผู้ที่สนใจการถ่ายภาพเข้าร่วมกิจกรรมได้ตลอดเดือนมีนาคม และเดือนเมษายน จะจัดให้มีการประกวดถ่ายภาพตามรอยสันหลังมังกรทั้งหมด 6 ตัว ประกอบด้วยสันหลังมังกรเหลืองในพื้นที่บ้านหยงสตาร์ สันหลังมังกรเกล็ดทองคำที่บ้านทุ่งรวงทอง สันหลังมังกรนินในพื้นที่บ้านตะเสะ สันหลังมังกรหยกในพื้นที่บ้านเสียมไหม สันหลังมังกรทับทิมสยาม ที่บ้านหาดทรายทอง และสันหลังมังกรเผือกที่บ้านมดตะนอย เพื่อสร้างการรับรู้กับแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดตรัง ที่เป็นสันเนินทรายโผล่ขึ้นกลางทะเลทอดยาวหลายกิโลเมตรอันสวยงามแห่งนี้
ในช่วงนี้นะคะถือว่าเปิดฤดูท่องเที่ยวจังหวัดตรังแล้วนะคะ ทะเลตรังช่วงนี้สวยงามมากเป็นช่วงที่สวยงามที่สุดของปีนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ตรังช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์เรามี งานสำคัญงานใหญ่ของจังหวัด คืองานวิวาห์ใต้สมุทรที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรัง ปีนี้ดำน้ำที่เกาะแหวนนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ได้มีการนำโบกี้รถไฟลงไป เป็นสถานีรถไฟอันดามันแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ คู่บ่าวสาวจะได้ดำน้ำไปจดทะเบียนสมรสที่สถานีรถไฟอันดามันใต้ทะเล ส่วนในเดือนมีนาคมวันที่ 19 จะมีการจัดงาน ตรัง Music Festival เป็นเทศกาลดนตรีริมทะเลอันดามันในประเทศไทยนะคะ จะมีศิลปินดังๆมากมายนะคะ ในโอกาสเดียวกันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้จัดประกวดภาพถ่ายนะคะ ที่จังหวัดตรังเรามีสันหลังมังกรถึง 6 ตัวนะคะ ท่านลองไปดูนะคะที่ 3 อำเภอขอข้อมูลได้ที่ททท.จังหวัดตรังนะคะ
นักท่องเที่ยวที่สนใจร่วมกิจกรรมในแต่ละงานเทศกาลของจังหวัดตรัง ทางจังหวัดร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและทุกภาคส่วน จัดโปรโมชั่นพิเศษโดยเฉพาะเดือนแห่งความรัก โดยแพ็กเกจราคาพิเศษสำหรับคนมีรัก 3 วัน 2 คืนเพียงคนละ 3,990 บาท หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในทุกกิจกรรมการท่องเที่ยวทั่วไทยได้ที่ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย